พี่มาดึกมากเลยตอนนี้กี่ทุ่มครับ
2 ทุ่มค่ะ
2 ทุ่มเท่าไหร่ครับ2 ทุ่มเท่าไหร่
2 ทุ่มเท่าไหร่
สองทุ่ม 44นี่ยกครอบครัวมาเลยนะเนี่ย
44 ใช่
เอาง่ายๆนั่งรถกันมาคันเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กี่คนครับ
5 คน
5 คน แล้วมีแต่คนตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย
<laughs> 6 หรือ 6ใช่ 6 หรือ 5
6นะ6นะ
ลืมหลานลืมหลาน
6นะ พี่ครับพี่มาจากเชียงใหม่ใช่ไหม
เจ้า
แล้ว น้ำท่วม
แม่น เรามาขายซ่อมบ้าน
นี่ครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับยังมีร่องรอยสนิมขึ้นอยู่เลยก็คือแบบ มันน้ำท่วมจริงๆอ่ะเนี่ยยังมีคราบแบบว่าของการแช่น้ำอยู่เลยนะครับ มันคือทองอะไร
ไม่รู้ทองอะไรทองอย่างวะ ตั้งแต่บรรพบุรุษอ่ะ
ตั้งแต่บรรพบุรุษเลยเหรอ
ใช่แล้วตั้งแต่ยายชวดได้ทีนี้มันจะต้องซ่อมบ้านไงแล้วเราไม่มีเงินนะ
แล้วพี่คิดว่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยได้กี่บาทครับ
ไม่รู้อ่ะ
น้ำหนักก็ยังไม่รู้เลยเหรอ
3 บาท
3 บาทเคยไปถามที่อื่นบ้างไหมว่าเขาให้เท่าไหร่เคยถามไหม
เคย
เคยเท่าไหร่
เพราะว่ามันไม่มีเปอร์เซ็นต์บอก
ร้านทอง เพราะว่าเป็นทองโบราณถูกต้องไหม
แม่นแม่น
เอาอย่างนี้ครับผมถามหน่อยว่า เป้าหมายของเราเนี่ยที่มาจากเชียงใหม่เนี่ยน้ำท่วมเนี่ย ตรงเนี้ย คือไม่รู้เลยเหรอว่ามันได้กี่บาท
ได้รู้คร่าวๆประมาณแสนไม่ถึง120,000
คร่าวๆขอให้ประมาณกี่บาทครับ ไม่ถึง120,000ไม่ถึง120,000นะแล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้ก็ไม่ เพราะว่ามันรุ่นนี้เขาก็ไม่ใช้กันแล้วไงเงิน
ยุคแล้วก็วิวัฒนาการมันเปลี่ยนไปมันก็เลยทำให้ค่าของเงินค่าของที่แบบ ที่เป็นลักษณะเนี้ย ก็กลายเป็นของอนุรักษ์ไปนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะประเมินราคาแล้วก็ทำทุกกระบวนการเหมือนที่พี่ติดตามผมดูใน TikTok เลยนะครับว่าเป็นลักษณะยังไงทองเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับขายได้เท่าไหร่แบบนี้ขายได้เท่าไหร่นะครับ <laughs> วันนี้ยืนทั้งวันเลยบอกเลย
ตัวจริงนะฮักเหลือในนั้นก่อนเนาะ
นะครับ ตัวจริงทำไมหรอ
หน้าฮักอ่ะ
น่ากะ
หน้าฮักขนาดเลย
ตัวจริงหล่อกว่า
โอเค ว้าว โอเคเงินมาตรฐานเริ่มต้นของประเทศไทยนะครับจะซื้อหากันอยู่ที่ 92.5 นะครับแต่นี่คือ 95 ถือว่าเป็นเงินเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะครับผมเชื่อว่าถ้าหลอมมาแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 92 93 ลุ้นไหมว่าทองกี่เปอร์เซ็นต์
ล้น
อ่ะ
<laughs> ล้นทุกอย่าง
ลุ้นทุกอย่างเลยที่มานะ
ครับผม
ครับ นี่ครับนี่คือทองโบราณจริงนะเนื่องด้วยนะครับจะเห็นว่าทองเปอร์เซ็นต์เนี่ย จะอยู่ที่ 94% ไม่ใช่ 96.5% นะครับไม่ใช่ 96.5% เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่า ถ้าหลอมมาเนี่ยนะครับถ้าหลอมมาเนี่ยจะได้เท่าไหร่ ตัวเล็กรู้เรื่องอะไรกับเขาไหมลูก ไม่รู้เลยคือหลับมาแล้วก็มาจากเชียงใหม่มาไกลมากนี่ใส่ผ้าอะไรดูหน่อยสิ
ใส่ผ้าอะไรให้
ใส่ผ้าอะไรลูก ใส่ผ้าอะไร
เหรียญบาท
เหรียญบาท อ๋อ โอเค แต่ปกติเหรียญบาทปกติผมไปช่วยเหลือพวกชาวพม่าเขาก็จะใส่กัน นะครับเพราะว่าชาวพม่าเนี่ยจะรักในหลวงร.9มากเพราะว่าให้ทั้งที่ดินทำกินให้ทั้งความรู้นะครับอันนี้เก็บไว้ก่อนนะลูกดีมากนะลูกใส่ไว้นะ
อืม
45.55 นะครับนี่คือน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ3 บาท ผมถามหน่อยเคยเอาไปลงจำนำเหรออันเนี้ย
แม่นตัวยังอยู่
อ๋อได้กี่บาทครับ
ได้80,000
เพิ่งไถ่มา
แม่น
120,000 บาทหน่อยๆนะครับก็จะไม่ได้เกินอะไรที่เขาจะให้พี่เลยนะครับ อันนี้คือร้านแถวบ้านให้ใช่ไหมครับ
เจ้า
แต่ว่าจำนำไว้ 80,000 บาทถูกต้องไหมครับ
แม่น
โอเคเราขอดูอันนี้แล้วช่างดู นะครับ444เดี๋ยวผมประเมินให้นะ ผมจะไม่หลอมนะครับผมจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกที่ร้านเลยแล้วก็จะเขียนประวัติไว้ด้วย นะครับ เขียนประวัติเขียนชื่อพี่ไว้ด้วยนะครับไว้เป็นสิ่งหนึ่งที่ พี่น้ำท่วมแล้วพี่ก็ ต้องการที่จะแบบว่ามันเหลือทรัพย์สินแค่เนี้ยที่จะ ต้องไปทำอะไรบ้าง
ก็ต้องปูพื้นใหม่อ่ะเจ้า
มันเด้งตัวเหรอ
แม่นมันเป็นไม้แล้วมัน
ดีดตัว
แม่นมันติดตัวออกมา
ท่วมถึงขนาดไหนครับเมตรหนึ่งเลยเฮ้ยจริงเหรอ
อกเนาะในบ้านนะเนาะ เอาแต่ มีรูปเอารูปให้พี่นโมดู
คอเลยจ้า
คอข้างนอกในบ้าน
นี่คืออยู่เชียงใหม่อำเภออะไรครับ
อำเภอเมืองเลยค่ะ
อำเภอมันหรอกมันมาเร็ว
ตู้เรียนไปหมดเลยอ่ะ
มันเอาง่ายๆคือมันไม่ได้ค่อยๆขึ้นใช่ไหมครับคือมาเป็นน้ำที่แบบไหลมาเลยใช่ไหม
แม่มันมาเร็ว
อ่ะเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมคำนวณทั้ง2ชิ้นให้นะครับว่าได้กี่บาทนะครับจะคุ้มค่ารถไหมนะเดี๋ยววันนี้จัดที่พักให้แล้วแล้วก็โทรหาที่พักให้แล้วถ้าจะให้เราซื้อไว้มันก็แบบมีบุบชำรุดแล้วนะครับมีบุบนะครับแล้วก็มี
ขอบคุณค่ะ
แบบบิดตัวหน่อยๆนะครับ แข็งตัวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่สาวครับ พี่คิดในใจว่า เข็มขัดเงินได้กี่บาทครับ
ประมาณ 15,000 ค่ะ
ประมาณ 15,000อยากได้ 15,000ใช่ไหม
จะได้พอไปซ่อมบ้าน
ก็คือ เคยถามไปถามใครบ้างไหม
ไม่เคยฮะ
ยังไม่เคย
เพราะไว้ใจคุณนโมเนาะ
ไม่ใช่แล้ว 15,000เนี่ยเราตั้งมาด้วยการตั้งแบบไหน เรา
คร่าวๆก็เคยไปเดินห้างแล้วทีนี้ถามเขา
คร่าวๆว่า เขาก็จะมีราคาตั้งไว้เราก็เลยเอาไปเปรียบเทียบถูกต้องไหมครับ
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่นแม่น
ก็คือราคาซื้อกับราคาขายมันจะต่างกันแต่ไม่เป็นไรถ้าพี่ต้องการ 15,000นะ โอเคผมให้ 15,000 เพราะว่ายังไง
ขอบคุณ
ผมจะเก็บไว้เป็น เป็นครั้งหนึ่งว่าเฮ้ย เขาเดือดร้อนมาแล้วเขามาขายอ่ะ แล้วผมก็จะไม่หลอมแล้วผมก็จะเก็บไว้ในสภาพนี้เลยนะครับเวลาหลอมมานะครับจะได้เท่าไหร่แล้วจะได้เห็นวิธีการทุกอย่างที่ร้านนะครับ
เจ้า
ในการทำต่างๆนะครับไปด้วยกันเนาะ
เจ้า
อันเนี้ยผมซื้อเลย 15,000โดยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นแต่มันก็เกินราคาเงินแหละแต่ไม่เป็นไรนะโอเคดูแลให้ครับ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับ 45.55 กรัมนะครับก็นำ 45.55 นะครับ หารด้วย 15.2 นะครับก็จะได้มา2 บาทนิดๆนะครับก็คือ2 บาทกับ3 บาทก็คือจะหายไปนิดเดียวไม่ได้หายเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราคูณกันคร่าวๆ3 4 12เราได้แน่นอนก็คือ 120,000 บาทได้แน่นอนนะครับแต่ว่ามันก็จะเท่ากับที่เขาประเมินให้พี่ ที่เชียงใหม่
เจ้า
นะแต่พี่เดินทางมาไกลมากนะครับไม่รู้จะคุ้มค่าหรือเปล่านะ
คุ้มค่า
คุ้มค่าเหรอ
ได้เห็นคุณนโมก็เลยดีใจแล้ว
<laughs> เอาโอเคโอเค ไปดูวิธีการนะตัวเล็กไปดูด้วยนะเดี๋ยวรุมกันดูเลยโอเคครับไปครับ
เจ้า แบบนี้
ทุกคนมากับความหวังจริงๆนะครับ เอาใจช่วยนะครับวันนี้เปิดให้ดูเลยนะ เวลาหลอมนะครับผมบอกไว้ก่อนว่า น้ำหนักทองจะลดลงนิดเดียวนะครับไม่ได้เยอะนะครับ ของเก่าของแม่ ถ้าไม่น้ำท่วมก็คงไม่นี่เนาะพี่เนาะ นะครับ
ไม่อยากใส่
จำแล้ว
จับเป็นแท่งค่ะ จับโดน
ทำงานก่อน
หนักอ่ะหนักแล้ว
หนักเหรอ
โอ้นี่หนักกว่า น้ำหนักมันเป็นก้อนนะ
อ๋อ
เป็นก้อน
ครับ ช่างปิดเลยนะครับ
ตอนยิงได้เท่าไหร่94
ผมจะบอกว่านะครับ ทองทุกอย่างนะครับที่เรานำมาเนี่ยจะสามารถวนกลับมาใช้ได้เพราะว่าทองเนี่ยจะไม่มีอะไรทำลายทองได้นะครับเพราะว่าเป็นแร่บริสุทธิ์นะครับ ก็คือสิ่งที่พี่นะครับนำมานะครับเราก็จำเป็นจริงๆที่จะต้องหลอมเนื่องด้วยเราก็ไม่รู้ว่ามีการทำแบบยัดไส้ไหมมีการทำในลักษณะไหนไหมนะครับเพื่อป้องกันนะครับเพื่อไม่ให้เราเนี่ย ผิดพลาดในการตรวจสอบนะครับก็เป็นเหมือนกันทุกร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านทองเวลาเขาซื้อทองรูปพรรณหรือซื้อทองอะไรต่างๆจากลูกค้าสุดท้ายแล้วก็ จบด้วยการหลอมแล้วก็การขึ้นรูปใหม่นะครับเดี๋ยวจะกลับมาวนใช้ใหม่นะครับทองก้อนนี้เดี๋ยวผมนำไปสกัดแล้วผมก็จะนำมาเลี่ยมพระที่ร้านนะครับก็จะเป็นมงคลต่อไปผมเองเนี่ย เข้าใจความรู้สึกพี่นะครับ มาต่อกันนะครับ สูงกว่านั้นได้ไหมสูงเลยอ่ะแบบ96เลยอ่ะ อาจจะได้เท่านี้ไม่เป็นไร นะครับ 91.84 เนื่องด้วยสมัยก่อนนะครับการเช็คเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาจะไม่สะอาดเหมือนทุกวันนี้ถ้าเป็นทองที่ดีจริงๆเนี่ยจะอยู่99ไปเลยนะครับอันนี้ได้ 91% ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมยังไงผมช่วยเหลืออยู่แล้วไปกันครับเนื่องด้วยนะครับมีทองแดงผสมเยอะเห็นไหมครับมีประกายของทองแดงขึ้นมานะครับแต่เราเอ็กซเรย์ด้านล่างเนี่ยมันคือสะอาดแล้วนะครับตรงนี้เป็นส่วนที่สะอาดแล้วอยู่ที่ 91% เพราะฉะนั้นถ้าเป็น 91 เนี่ยตามสคบนะครับหรือกรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยจะกำหนดไว้ว่าถ้าทองนะครับรูปพรรณเวลาหลอมแล้วนะครับให้อยู่นะครับอยู่ที่ 93% อันนี้คือไม่ถึงเลยนะ มาดูน้ำหนักครับ ก่อนหลอมนะครับ อยู่ที่ 45 อันนี้ เท่าเดิมเลย
ค่ะ
นะครับไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับ 45.55 นะครับ ช่างหลอมเก่งมาก 45.55 เดี๋ยวผมคิดเงินให้นะครับ ผมคิดได้เท่านี้นะครับผมคิดได้เท่านี้คุณออกมาแล้วได้เท่านี้นะครับ สำหรับทอง 91% เพราะฉะนั้นนะครับ นี่ครับ การที่มีคนให้คุณพี่เนี่ย 120,000 บาทนะครับ ถามว่า ใครให้พี่ครับอันนี้คือผมถามเพื่อเป็นความรู้นะ ก็คือ
ร้านที่แจมไปถามเมื่อเช้า
ร้านทองที่เราไปถามเขาให้
ไม่
เพราะฉะนั้น คือผมจะบอกว่า ถ้าร้านทองซื้อพี่นะร้านทองจะขาดทุนทันที นะครับเพราะว่าทองโบราณชิ้นเนี้ยเวลาหลอมออกมาแล้วเนี่ยอยู่ที่ 91% นะครับอยู่ที่ 91% นะครับอันนี้นะครับ นี่แหละครับเหตุผลที่ร้านทองไม่กล้าซื้อทองสุ่มสี่สุ่มห้า นะครับเขาจะซื้อทองที่มีตราประทับเท่านั้นแล้วก็เป็นทองที่ เป็นสคบออกให้มีการรับรองจากบริษัทอย่างถูกต้องนะครับอันนี้ผมอะให้ความรู้จริงๆกับคนทั่วประเทศนะครับแต่ วันนี้ ผมตัดเลย นี่คือความรู้มาซื้อด้วยเงินไม่ได้ครับ ผมให้พี่แบบช่วยๆเลยนะ ผมจะให้พี่ 120,000 บาทบวกด้วย15,000 บาท ผมจะให้พี่ยอดนี้เลย นะครับ ผมขาดทุนไหมไม่ขาดทุนไหม อันนี้ผมไม่ได้สนใจนะเพราะว่า ผมเองเนี่ยถ้า ผมก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายนะพี่แต่ว่าผมทำอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วนะครับ คือผมจะเสียส่วนต่างอยู่ประมาณ 8,000 บาทแต่ผมไม่ได้เสียใจ
หักไปก็ได้นี่ค่ะ
ไม่
เดี๋ยวคุณนโมจะขาดทุนนะ
เดี๋ยว การขาดทุนแต่สิ่งที่ผมได้มันคือกำไรชีวิตผมมันไม่ได้สำคัญ ตรงนี้นะครับ 91% ผมซื้อพี่ 120,000 เต็มไปเลย นะครับเต็มหมายถึงว่าเขาให้พี่เท่าไหร่ผมให้พี่เท่านั้นคืนไปเพราะว่าบ้านพี่น้ำท่วมอันนี้ผมให้พี่ 15,000 พี่มาแบบสุดๆจริงๆนะแล้วก็ทุกคนมาด้วยความหวังจริงๆแล้วไม่ได้อยากให้ผิดหวังนะ แล้วก็ไม่ได้อยากให้เกิดดราม่าอะไรจริงๆแล้วอ่ะผมทำแบบนี้มา บางทีอะขายของบางทีผมก็ขาดทุนบ้างได้กำไรบ้างมันก็ถัวๆกันไปผมไม่ได้ซีเรียสเลยพี่สาววันนี้ผมเห็นความตั้งใจทุกคนแล้วแบบ ผมก็เคยลำบากมาก่อนเนาะ เอาเป็นว่ายอดนี้นะครับ ที่พักนะครับเดี๋ยวที่พักเราดูแลให้ด้วยนะครับคือมากันเยอะมากเนี่ยได้เท่านี้นะครับ
เจ้า
เนาะ
เจ้า
ก็ถือว่ามาเที่ยวหาผม
เจ้า
โอเคไม่มีอะไรฝากเลยเดี๋ยวจะแจก
พอแล้วค่ะคุณนโมให้เยอะแล้ว
เดี๋ยวจะให้พระหลวงพ่อรวยไปนะเผื่อทำอะไรแล้วก็แบบ
เจ้าขอบคุณเจ้า
หลวงพ่อรวยเป็นพระที่ดีมากๆนะครับเผื่ออะไรจะดีขึ้น
ขอบคุณคุณนโมนะคะ
ครับพี่ครับ ทุกคนเลยอ่ะมาโซนนี้ ไหว้ผมบ่อยมาก <laughs> ผมจะไหว้คืนไม่ได้แล้ว มาวันนี้ นั่งรถมากันไกลมากแล้วผมก็แบบ เป็นคลิปที่แบบผมก็อึดอัดใจเหมือนกันนะ อึดอัดใจหมายถึงว่า ผมไม่เคยเจอคลิปที่แบบ ที่ผมต้องช่วยเหลือเยอะขนาดนี้อันนี้ช่วยเหลือเป็นหมื่นเลยนะครับเนื่องด้วย มันเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้
เจ้าเจ้า
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง ที่ผมได้เจอพี่และพี่ก็ตั้งใจมาหาผมเอาพี่เจอผมแล้วก็ทีมงานเป็นไงบ้างทุกคน
บริการดีมากครับประทับใจดีมาก
ประทับใจนะคะ ในความดูแล entertain แล้วก็
เหมือนที่ดูไหม
ทำให้เราได้แบบมั่นใจอะว่าระยะทางไม่ใช่ปัญหาถ้าเราจะมาเราต้องศรัทธาในตัวคุณ ได้เท่าไหร่นี่ไม่สำคัญนะคะถึงบอกให้คุณนโมว่ากลัวคุณนโมขาดทุนด้วยอย่าให้หักไปเลยเงี้ย
อ๋อไม่เป็นไรครับก็เอาตามนี้ครับก็คือผมอยากช่วยแล้วกันเพราะว่าก็มีคนหลายคนที่มาที่นี่ก็ ก็ร่วมทำบุญกับผมก็มี
เจ้าเจ้า
นะครับเดี๋ยวผมก็อาจจะ ช่วยเอาเงินส่วนหนึ่งของเขาเนี่ยมาแบ่งพี่ไม่มีใครว่าผมแน่นอนเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขาอ่ะ ผมไม่ได้รับบริจาคอะไรนะผมทำบุญเนี่ยก็คือผมไปทำด้วยตัวผมเองตลอด
เจ้า เจ้า
เนาะเดี๋ยวผมดูแลให้พี่ ก็
ขึ้นเชียงใหม่เมื่อไหร่บอกนะคะ จะดูแล entertain
ขึ้นเชียงใหม่เมื่อไหร่บอก นะเดี๋ยวเราแลก
น้องๆด้วย
อันนี้กันไว้
เจ้าเจ้า
แล้วแลกไลน์กันไว้นะจะได้ติดต่อกันนะครับเป็นพี่น้องกัน
เจ้า เจ้า
ขอบคุณมากพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะนะคุณน้ำโม
ครับ